มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้มาท่งนา พ่อบ้านเนาะกับน้องชายเพิ่น มาเอาผักปอดขึ้นค่ะ สิสูบปลานะคะเนาะ เพิ่นกำลังสิดึงผักปอดขึ้นนะคะ สิซอยกันอ้ายกับน้องเพิ่น จั่งใด๋สิเอาขึ้นได้พี่น้องว่าหนักกะหนัก เอ้า สิเป็นกำลังใจเด้อ ผู้อยู่เทิงๆ นี่ มันสิเก็บยากเนาะค่ะ เก็บปลา เพิ่นก็สิเอาผักปอดขึ้นซะก่อนนะคะ เพิ่นก็จั่งสิสูบน้ำขึ้น คันเอาน้ำออกแล้วมันก็สิดึงขึ้นยากเนาะค่ะ มันสิหนัก เบิ่งเอา เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดสองคนพี่น้องเพิ่น เอา เอา หนึ่ง สอง สาม เอา ได้บ่ เอา เพิ่นสิเบิ่งปลาไปนำเนาะค่ะ เพิ่นสิเก็บปลานำ เอา ลุ้นกันนะ สิมีปลาบ่ได้หั่น ลุ้นเบิ่งกันนะ แดดจ้าเด้อค่ะ แดดจ้า ฮ้อนคัก มื้อนี้ฮ้อน ก็ใช้เวลาหลายโดนอยู่เนาะค่ะ กว่าสิแล้ว ปลาไหล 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 ว่าซั่น เอา เอา เอา
ปลาสลิด
มีบ่ มีปลาหยังในหั่น มีแนวใส่เหรอบ่ มีบ่ปลาค่อ มีบ่
สลิดบางบ่อ
<laughs> สลิดบางบ่อ ว่าซั่นเพิ่นว่า มีบักกิโลบ่ มีบักกิโลบ่ เดี๋ยวสิไปเอาแนวมาให้ใส่เด้อ บักกิโลบ่มี เอาของบ่หรือเอากระสัง ปาดของมา มึงนี่แหละพี่น้อง ของใส่ปลา แต่อุ่นใจเห็นหน่วยของพุ้นนะ บักจัมโบ้เลยเด้ บักจัมโบ้ จัมโบ้เลย เอาแนวใส่ ปลาไหลน้อยตัวนั้น เอาไปปล่อยลงน้ำแม่ เอานี่เด้อ ของเด้อนี่ โอ้ย พุ่นน่ะ อุ่นใจบ่จะว่าหน่วยของ เบิ่งหน่วยของในพุ่น เบิ่งแน่ละ ปลาดุกสิปักมือได้หั่น ปาด ปลาไหลก็มี
จมบ่ปลาไหลเด้อส่วนมาก
โอ้ จมเอาปลาไหล โอ้ย บ่ไหลก็สิบ่กินอยู่บ่ ปลาสลิด
ก็ปอดเดี๋ยวไปพาไปให้หน้าอยู่ ฮะ สิไปใส่
เอาคือบ่จับใส่ จับใส่แม่
ละ
ซ้ำสิกินก็พอได้กินอยู่เต็น โอ้ แมงตับเต่าก็มี
โอ้ ลูกปลาไหลไหม
ลูกปลาไหลน้อยมาหลายเถอะละเนี่ย ลูกปลาไหลน้อยละ เอ้ย พุ่นน่ะ เอาไปปล่อยเนี่ย เอาไปปล่อยเนี่ย
โอ้ ดูออกลูกก็มี
เนี่ย ว้าย รวยๆ อยู่พุ่นละละพุ่น ทางในพุ่น เห็นบ่ พุ่นเปิดพะแยงเลย <laughs> ให้ข่อยบัดย่านเนี่ย <laughs> ข่อยเบาแล้วข่อยย่านเนี่ย แล้วก็กลับจากเบิ่งอยู่
ไปแล้ว ปลาดุกไปแล้ว
ปลาดุกเห็นมันขึ้นจากพะแยงแล้ว เห็นบ่
ไปแล้ว ปลาไหลออกกัน
เอาไม่เอา ปลาไหลออก นั่น เอา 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 ผุ่นโดดดงดง เอา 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 เอา
ว้าย
<laughs> ไปพุ่นแล้ว เอา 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 ลงน้ำเถอะเนาะ ได้กินบ่เนาะบัดนี้
เอา
เอา เอา
มึนแท้
อันลงเลยเห็นบ่ ได้ ว้าย เห็นบ่ สิจงอีกจักเทื่อนี่
ออกที่
บ่
เอาว่านนั่น
เอาจักเทื่อแม่นบ่
ว่านนั่น
เห็นบ่พี่น้อง ซ้ำสิกินซ้ำสิป่นก็สิได้กินอยู่ต้น เห็นบ่ เทื่อเดียวเด้นี่